ผู้ช่วยศาสตราจารย์มนูญ เมฆอรุณกมล รองอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง นำคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และเจ้าหน้าที่ ร่วมแข่งขันกีฬาบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดลำปาง อพรสัมพันธ์ ณ สถาบันการพละศึกษาจังหวัดลำปาง เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2559 สำหรับการแข่งขันกีฬาดังกล่าว มีหน่วยงานสถาบันการศึกษาเข้าร่วมจำนวน 13 สถาบัน โดยจัดการแข่งขันกีฬาสากลและกีฬาพื้นบ้าน เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ด้านกีฬา สร้างความสัมพันธ์และมิตรภาพอันดีระหว่างกัน ทั้งนี้ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาลำปาง รับหน้าที่ในการเป็นเจ้าภาพปี 2560